สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง DEN COOL CHANNEL นะครับวันนี้นะเด่นมาที่สวนแม่แรมเขตนิมิตนะครับ มาดูความพิเศษนะครับ ว่าจะมีอะไรนำเสนอครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม อ๋อแม่แรมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมแม่ทำอะไรครับเนี่ย
กำลัง เปลี่ยนอาหารที่เป็นอาหารที่หมดอายุเนาะ
ครับ
เปลี่ยนให้เป็นโปรตีนกับปุ๋ยชั้นดีค่ะ
โอ้ครับผม
นะคะโดยการเรา เอามาเลี้ยงแมลงโปรตีน BSF
โอ้
นะคะเป็นการเรื่องของการเลี้ยงเพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์นะคะ
โอ้ ครับ ครับผม
ซึ่งตัวนี้ถามว่า ตัวนี้ได้มาจากไหนได้ความรู้มาจากไหน
ครับผม
ต้องขอบคุณนะคะสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ
ครับ
ที่ได้ส่ง กลุ่มของแม่นี่ไปอบรมที่ม.ขอนแก่น
ครับ
นะคะ แล้วก็ได้นำองค์ความรู้เหล่านี้มาเลี้ยงแล้วก็ทดลองเลี้ยง ตอบโจทย์ได้ 100% นะคะในเรื่องของการลดต้นทุนอาหารสัตว์
มอ
และก็ในเรื่องของการนำความหลากหลายทางชีวภาพมาใช้นะคะกำลังทำอาหารค่ะ เพื่อจะเลี้ยงตัวเล็กๆนี่ค่ะ
โอ้ไหนครับ
นี่ค่ะตัวนี้
อันนี้เขาเรียกอะไรเอาเป็น
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ เนี่ยทำอาหาร ก็
โอ้
จะเป็น ผักพวกนี้เป็นผักที่หมดอายุของโลตัสนะคะ
ครับ ครับผม
โดยการประสานงานโดยม.ขอนแก่นกับเบโด
โอ้ครับ
นะคะ ถ้าเราไม่ได้ไปอบรมกับม.ขอนแก่นก็เราคงเข้าไม่ถึงนะคะ ส่วนนี้เป็นอาหารที่เป็นหมดอายุ
โอ้ ครับผม
แล้วก็ทิ้งค่ะ
อืมตาม
ซึ่งทิ้งแล้วก็หมดประโยชน์แล้วนะคะแต่สำหรับ
ครับ
ตัวนี้เป็นงานวิจัยของมข.ถามว่าเปลี่ยนจากเศษอาหารที่หมดอายุน่ะ
ครับผม
มาเป็นโปรตีนเพื่อนำไปเลี้ยงสัตว์
ครับ
เลี้ยงสัตว์เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ปุ๋ย
อือ
จากมูลสัตว์จากแมลงโปรตีน
ครับ
BSF เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะก็จะใส่ให้เขาประมาณนี้เขาชอบครับนี่มะม่วงสุก
ครับครับ โอ้ไหนแม่โอ
เนี่ยค่ะมะม่วงสุกนะคะเราก็ใส่ไป
้ โอ้ก็เราก็ปาดอย่างนี้เนาะพืชผัก
ใช่แล้วก็ปาดใส่ประมาณนี้ค่ะ
ผลไม้ต่างๆนะแม่
พืชผักผลไม้ต่างๆนะคะแล้วก็การให้อาหารเนี่ยเราก็ดูตามความเหมาะสมว่าอาหาร
ครับ
เขาเหลือน้อยเหลือมากเท่าไหร่คือเขากินหมดทุกอย่างค่ะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือถ้าสมมุติว่าใครที่ เลี้ยงและถามว่าถ้าไม่มีอาหารจากโลตัสทำยังไง
เออ
อาหารจาก เขาเรียกว่าทรัพยากรพื้นถิ่นผักตบชวาแหนแดงพวกนี้นะคะ
เออครับผม
หรือแต่ต้นกล้วยพวกนี้ที่มีในท้องถิ่นสามารถหามาให้เขาได้
โอ้
พืชผักทุกชนิดหรือแม้แต่ต้นไม้ทุกชนิดใบไม้
ฮะ
ใบไม้แห้งพวกนี้ก็สามารถเอามาให้ได้ขี้วัว
เออ
ขี้หมูขี้ไก่ก็สามารถนำมาเลี้ยงเขาได้แต่ว่าอยู่แต่บริบทแต่คนว่า มีอาหารประเภทไหนบ้าง
อันไหนสะดวกใกล้เราที่สุด
อันไหนสะดวกใกล้เราที่สุดนะคะนั่นคือการนำวัตถุดิบที่มีอยู่แล้ว
อ๋อ
มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ
โอ้อันนี้
ถามว่าแล้วข้าวสุกหลายคนนะคะข้าวสุกหลายคนข้าวสุกบอกว่า ถ้าจะเลี้ยงไก่เอาข้าวสุกสาดให้ไก่กินเลยได้ไหมได้ค่ะแต่
อืมอืม
ถ้าเปลี่ยนจากวิธีการคิดแค่นั้นเราเอาข้าวสุก
ครับ
ที่เหลือ
ครับ
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าข้าวเย็นข้าวเหลือ
เออเออ
เราเอามาเลี้ยงแมลงโปรตีน
อ๋อเรา
เปลี่ยนจากข้าวสุกธรรมดามาเป็นโปรตีนชั้นสูงเพื่อเอาไปเลี้ยงไก่
อ๋อ
ประโยชน์ก็จะมากขึ้นกว่าเดิม
ก็คือเราเอาข้าวสุกแทนใส่ผลไม้อย่างนี้ได้ใช่ไหมแม่อ๋อ
ได้หมดทุกอย่างค่ะได้หมดไม่เลือกไม่มีข้อจำกัดแต่ว่าในส่วนของตัวนี้เป็นตัวที่เป็นเพาะ
อ๋ออ๋อ ครับ
ตัวนี้อายุประมาณเขา10 กว่าวันแล้วค่ะตัวนี้
อ๋อ
เป็นไข่ค่ะ
ครับ
ตัวนี้เป็นไข่ของเขาเนี่ย
อืม
ไข่เพิ่งเขี่ยเมื่อคืนนะคะนี่ค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะเขี่ยไข่นะคะวิธีการเขี่ยไก่ก็ข้างล่างก็จะเป็นอาหารนะคะ
ครับ โอ้ เออ
เนี่ยค่ะอาหารนะคะเป็นขนมปังเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ใส่ไปนะคะทีนี้
คือเป็นเศษอาหารที่เรากินเหลือนี่แหละครับใช่ไหมครับแม่ที่เราทิ้งเออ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 
ได้หมดค่ะได้หมดไม่มีข้อจำกัดเพียงแต่ว่า
เออ
ตัวนี้นี่เทคนิคของเรานะคะที่เราไปอบรมและศึกษามาก็เราจะมีอาหารวางไว้ข้างล่างนะคะเราก็
เออ โอ้
จะใช้ ใบผักกาดนะคะใบผักกาดนี่เราก็จะได้มาจาก โลตัสเช่นกันนะคะ
อ๋อครับผม
คือเศษ ผักเศษผักที่โลตัสนะคะมีทุกอย่างค่ะ
ครับโอ้ที่เขา
แล้วก็ ใช่ค่ะที่มันหมดอายุแล้วเราก็มาวางรองแล้วก็เขี่ยไข่ของแมลงโปรตีนเนี่ยค่ะใส่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็เราก็จะ เอา ผักกาดใบผักกาดนี้ ไว้ข้างบนเพื่อไม่ให้เขาแห้งนะคะเพื่อไม่ให้เขาแห้งนะคะ
โอ้โอ้ อ๋อ อันนี้เขาก็จะฟักของเขาเองใช่ไหมแม่
ใช่เขาจะฟักเขาเองแล้วก็อาหารก็มีพร้อมอยู่ในนี้อยู่แล้วประมาณ
อ๋อก็คือเรา
3-4 วันเขาก็เพาะ
อ๋อ
เขาก็เปลี่ยนเป็นหนอนนะคะเปลี่ยนจากหนอนก็จะมาเป็นตัวนี้ค่ะนี่ที่เห็นเมื่อกี้นะ
อืม ครับโอ้พอเพาะเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นหนอนอย่างนี้เนาะ
เป็นตัวขนาดเนี้ย ใช่ กลายเป็นหนอนแบบนี้ตัวเล็กๆประมาณนี้นะคะ
ครับครับ
ต่อมาก็จะมาอยู่ประมาณนี้
ครับ
นะคะ ตัวนี้ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้
อันนี้กี่วันแล้วครับแม่ตัวเนี้ย
ตัวนี้ประมาณ10 กว่าวันแล้วนะคะ
อ๋อโอ้
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ระยะ ใช่ค่ะตัวนี้คือ10 กว่าวันแล้วนะคะ
อืมโอ้โห
ถามว่าตัวนี้เอาไปเลี้ยงสัตว์ได้ไหมได้
ครับ
นะคะลูกเป็ดลูกไก่ตัวเล็กๆค่ะสามารถเลี้ยงได้นะคะ
อืม อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตัวนี้นะคะ
ก็คือเราให้สดๆอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ให้สดๆค่ะทีนี้
โอ้ครับ
ระยะต่อไป
ครับ
นะคะระยะต่อไป
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็เล็กนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ
โอ้ โอ้ ครับอืม อ่ะโอ้อันนี้สุ่มอันนี้
นะคะ ตัวนี้
โอ้อันนี้โตแล้วครับ
หลังจากนี้ตัวนี้โตแล้วนะคะ
ครับผม
ตัวนี้ก็จะมีอายุอยู่ที่ประมาณ 24-25 วันเนาะ
อือฮึ
24-25 วันตัวนี้คือจะไม่กินอาหารแล้ว
อ๋อ อ๋อ
นะคะไม่กินอาหารแล้วทีนี้ก็ในระยะนี้
ครับ
สิ่งจำเป็นที่สุดคือรำ
อ๋อ
นะคะรำต้องโรยขอบเพื่อไม่ให้เข้าไตออกนะคะตัวนี้คือไม่กินอาหารแล้ว
โอ้ ครับครับ อ๋อฮะฮะ
นะคะหมดอาหารแล้วก็จะไม่กินแล้วทีนี้มาตัวนี้
ครับ ครับ
นะคะมาตัวนี้ก็จะเป็น ระยะก่อนเข้าดักแด้
โอ
เนี่ยค่ะระยะก่อนเข้าดักแด้จะประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะ
้ ครับผม
นี่ค่ะกำลังจะเปลี่ยนบางตัวก็เป็นสีดำแล้วบางตัวก็เป็นสีน้ำตาลหรือบางตัวก็ยังอาจจะยังเป็นสีขาวอยู่นะคะ
โอ้
ระยะนี้เขาจะลอกคราบอยู่5
ก็คือ
ครั้ง
อ๋อฮะ
นะคะพอลอกคราบ5
ครับ
ครั้งเขาก็จะเป็นตัวดักแด้
ครับ
นะคะก็จะเป็นดักแด้
อันนี้เราไม่ให้อาหารแล้วไม่ให้เราให้ลำอย่างเดียวใช่ปะครับที่ให้มันแห้งเออ
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่มีอาหารแล้วค่ะตัวนี้
อ๋อครับครับ
นะคะทีนี้เป็นดักแด้แล้วนะคะตัวนี้เป็นดักแด้แล้วเหมือนเขานิ่งเขาตาย
อ๋อ ครับผม
นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ก็ไม่ ฮะ
เนี่ยทีนี้เขาก็จะเป็นแม่บินแบบเนี้ยนี่ค่ะ
โอ้อันนี้คือเขาออกจากดักแด้แล้ว
นี่ค่ะ ใช่ใช่เขาออกจากดักแด้นะคะนี่ตัวบินตัวดำแบบนี้
นะครับโอ้นี่แหละเขาเรียกแมงโปรตีนใช่ไหมครับ
นี่ค่ะเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย ใช่เนี่ยค่ะตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขา
อ๋อ
นะคะเนี่ยบางตัวก็ยังอาจจะยังไม่นิ่งนะคะบางตัวก็นิ่งแล้วแต่พอนิ่งแล้วก็จะออกมาเป็นแม่บินแบบนี้
ครับ อ๋อ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
หลังจากที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราก็จะทำในเรื่องของ กางมุ้ง
อ๋อ
กางมุ้งเพื่อขยายพันธุ์เขา
ก็คือเราเอาไอ้กะละมังนี้เข้าไปอยู่ในมุ้งใช่ไหมครับ
ใช่เข้าไปอยู่ในมุ้งเลยกางมุ้งสำหรับที่ว่ากางมุ้งก็คือถ้าเป็นภาษาของม.ขอนแก่นเขาบอกว่าโรงบิน
อ๋ออ๋อ อ๋อโรงบิน
แต่ของเราเราไม่มีได้ทำแบบนั้นเราก็ใช้มุ้งเรากางนอนปกตินี่แหละค่ะ
อ๋อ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 
กางแทนค่ะ
ป้องกันเขาออกเหมือนกับโรงบินนั่นแหละใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะป้องกันเขาบินออกแล้วก็เราก็สามารถ ดูแลในเรื่องของไข่ของเขาได้เก็บไข่เขาได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ถามว่าหลังจากที่เลี้ยงมา
อืมอืม
หลายเดือนแล้วเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ไปอบรมที่มข.มาน่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็
ครับ
ตอบโจทย์ชัดเจน 100% ในเรื่องของการลดต้นทุนอาหาร
อ๋อซ้ำ
นะคะเพราะว่าเดิมทีเมื่อก่อนอยู่นี่จะใช้พวกหญ้าเนเปียหญ้าหวานสำหรับเลี้ยงปลานะคะแล้วก็หัวอาหารด้วยบางส่วนทีนี้หลังจากที่ทดลอง
ครับ ครับอือฮึ
ได้พันธุ์มาจากมข.ได้ไข่มาก็ทดลองเลี้ยงแล้วก็เอาไปเลี้ยงปลานะคะเลี้ยงปลาเสร็จปุ๊บ หลังจากที่เลี้ยงได้ประมาณสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยค่ะ
ครับ
ปลาจะไม่กินหัวอาหารเลยเขาจะกินเฉพาะตัวนี้อย่างเดียว้
โอ้ โอ โอ้โอ้แสดงว่าอร่อยกว่า
นะคะและทีนี้ อาการของปลาที่เห็นแล้วก็บ่งบอก ความมีประโยชน์ของแมลงโปรตีนนี่ก็คือปลาเขาจะสดชื่นนะคะ
อ๋อฮะฮะ
ปลาสดชื่นน่าจะ เกิดจากสาร ที่มีอยู่ในแมลงโปรตีนเนี่ยค่ะช่วยให้ลักษณะคล้ายๆว่าเขาแข็งแรง
อ๋อ
มากขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ครับครับอืมอืม
ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยว่าเราสามารถลดต้นทุนอาหารได้จริงนะคะ
เออเออเออ
ทีนี้ในส่วนตรงนี้ ก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะคะให้กับทุกๆหน่วยงานศูนย์เรียนรู้ให้กับ
ครับ
เบโดด้วยนะคะทุกหน่วยงานจะมาอบรมนี้เพิ่งผ่านไปก็จะเป็นในเรื่องของอบรม
อือฮึ
การเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนยากจนของอำเภอปางกูนะคะก็
อืม เออครับ
เบื้องต้นเลยก็ต้องขอบคุณสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพหรือเบโดนะคะ
อืม แม่แล้วนอกจากพวกเศษผักพวกนี้พวก ใบไม้ใบหญ้ามันใช้ได้ไหมครับ
หญ้า หวานหญ้าเนเปียนะคะผักตบชวาแหนแดง
ครับ ครับ
นะคะจอกแหนพวกนี้ได้หมดนะคะใช้เลี้ยงได้หมด
อ๋ออ๋อ ครับ
ใบไม้ใบยางนาใบพยุงใบมะม่วง
อือฮึ
บดสับได้หมดค่ะกินได้หมดนะคะไม่จำกัดคือไม่มีข้อจำกัดเลยนะคะ
ครับ อ๋อ อ๋อ
ค่ะแล้วก็ในส่วนตรงนี้โดยเฉพาะในเรื่องของขยะครัวเรือนถ้าเราเลี้ยงเพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์นะคะ
ครับ
โดยเฉพาะขยะครัวเรือนขยะอินทรีย์ขยะที่เราบริโภคนะคะ
อือฮึ
ก็เขาเรียกว่าขยะเปียกเนาะ
อือฮึ
ตัวนี้สามารถกำจัดได้ 100% นะคะ
อ๋อก็คือเอาตัวนี้กำจัดแทนเลย
ใช่แล้วก็
ได้ทั้งแมลงได้ทั้งปุ๋ยไปในตัว
ใช่ได้ทั้งได้ทุกอย่างค่ะความสมบูรณ์แบบของเขาเกิดจากตรงนี้
อ๋อ อ๋อครับผม
นะคะก็
อืม
ดีใจมากที่เราได้เจอสิ่งที่ใช่นะคะ
อ๋อ
ต้องขอบคุณสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพหรือเบโดนะคะที่ได้ส่งพวกเราไปอบรมเรื่องของการเลี้ยงแมลงโปรตีน
อ๋อ
BSF
โอ้ได้ยินได้ยินแต่ว่าเบโดเบโดคำเต็มเต็มเขายังไงนะแม่
ที่ม. ขอนแก่น สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพ
อ๋อภาษาอังกฤษเขาเรียกเบโดใช่ไหมฮะเออ
ค่ะ ใช่ เบโดภาษาอังกฤษคือตัวย่อเขานะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
ก็ได้ส่งพวกเราไปอบรมที่ม.ขอนแก่นนะคะแล้วไปพบเจอสิ่งนี้
อ๋ออ๋อ ครับ
ซึ่งตอบโจทย์เกษตรกรตอบโจทย์
<coughs>
ในเรื่องของการลดต้นทุนอาหารสัตว์ได้ 100%
โอ้
เต็มร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของการทดลองในเรื่องของการปลูกพืชด้วยนะคะ
ครับผม อ๋อ อ๋ออ๋อวันนี้แม่จะสาธิตการเลี้ยงแล้วพาผมไปดู ไอ้ตรงโรงบินหน่อยไหมครับผม
ได้ค่ะได้ค่ะโอเคนะคะ
นะฮะแล้วแม่จะ วิธีไอ้เพาะผัก ด้วยไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะแม่
จากมูล
มูล
จากมูลเขาที่เราล่อนเอาตัวเป็นดักแด้เนี่ยค่ะนี่ตัวนี้ออกไปแล้วนะคะตัวนี้ก็จะได้ทั้ง
ตัวนี้ออกไปแล้วใช่ไหม อ๋ อ
ปุ๋ยเขาที่เป็นมูลที่เป็นเหลือจากเป็นพวกแกบพวกมูลอะไรเขาแล้วก็
ครับ
ลอกคราบเขาที่เขาบอกว่าเขาลอกคราบ5 ครั้งก่อนที่เขาจะเข้าดักแด้เนี่ยค่ะตัวนี้
อ๋อก็จะเป็นมูลรวมอยู่ในนี้อยู่แล้ว
ใช่มูลรวมอยู่ในนี้ทีนี้แล้วก็จะเอาไป
โอเค
ผสมปลูกผักนะคะตัวนี้
ครับผม
เราจะไปผสมปลูกผักนะคะ
อ่าฮะ
น่าจะมีหรือเปล่าฝั่งโน้น
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนนะครับแม่
โอเคนะคะ
นะครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวเราไปโรงบินก่อนนะครับแม่
ตอนนี้เรามาอยู่ที่เรียก ว่าโรงบินนะคะแต่ว่าลักษณะโรงบินของเราก็จะทำในเรื่องของ สิ่งที่มันหาได้ใน
เอาคือความเรียบง่ายหน่อย
คือความเรียบง่ายหน่อยแล้วก็หาง่าย
หาง่าย ต้นทุนไม่สูง
ต้นทุนไม่สูงพอนะคะตัวนี้เป็นโรงบินที่เราใช้มุ้งนะคะตัวนี้ใช้มุ้ง
อ่า ครับผม
เราก็จะ ทำวิธีการเลียนแบบธรรมชาติโดยการใส่กระถางนะคะข้างในกระถางต้นไม้นะคะ
อ๋อครับผม อ๋อมีกระถางต้นไม้ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เราจะนำตัวที่เป็นดักแด้เมื่อกี้
ครับผม ครับผม
เอามาใส่ในนี้นะคะ
อือฮึ
นี่ค่ะ
เดี๋ยวแม่แรมจะเปิดให้ดูนะครับ
ปึ๊บนะคะเปิดให้ดูนะคะ
ครับ
แล้วถามว่าถ้ามันหลุดไปในธรรมชาติล่ะ
เป็นยังไงมั่ง
ถ้ามันหลุดไปในธรรมชาติก็จะเป็นอาหารนก นะคะอาหารกาอาหารนกพวกนี้ค่ะไม่เพราะเขาไม่เป็น
เออ
ไม่เป็นแมงรำคาญไม่เป็นพาหะนำโรค
ไม่เป็นศัตรูของพืชอีกใช่ไหมครับ
ไม่เป็นศัตรูพืชนะคะ ส่งผลดีต่อพืชด้วยซ้ำนะคะไม่เป็นไรค่ะ
อืม อ๋อ
เข้าออกก็ไม่เป็นไรนะคะทีนี้ก็
ครับครับ
เราก็จะเอาตัวเมื่อกี้นะคะ
<coughs>
มาใส่ตรงนี้ไว้
ครับผม
เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือเขายังบินออกไม่หมดนะคะตัวนี้
อืม ครับผมอืม
นะคะ เนี่ยค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะ ตัวแม่บินคือตอนนี้ยังบินออกไม่หมดนะคะ เนี่ยก็ใส่ไว้แบบนี้นะคะ
โอ้โอ้ ครับผม
เดี๋ยวก็เอาออกนะคะ ตัวนี้
อืม
ทีนี้
อือฮึ
วิธีการให้เขาไข่เราก็จะทำแบบนี้นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ไข่เขา นี่นะคะ
อืม
ไข่เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
โอ้โห
เนี่ยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ไข่เขาก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็วัสดุพวกนี้ก็เป็นไม้ที่เราหาได้ในท้องถิ่น แล้วก็
อืม
ทำเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอามาทำแบบนี้เพราะว่า
อ๋อประกบกันไว้อย่างนี้แม่
ใช่ประกบกันไว้แบบนี้
โอ้ขาวๆนี่คือไข่ของเขาใช่ไหมครับเออเออครับผมโอ้
ใช่ขาวๆนี่ไข่เขา เนี่ย ไข่เขาแล้วก็ ทำไมต้องทำเป็นรูแบบนี้
เออครับจะถามอยู่พอดี
เพราะว่า เขาจะหย่อนก้นเขานะคะไข่ตามนี้
ครับผม โอ้ตามซอกที่มีซอกที่มีรู
ตามซอกหรือไม่มีเขาก็จะไข่แบบนี้ก็ได้เช่นกันก็แล้วแต่ว่าเขาจะชอบแบบไหนทีนี้
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ถามว่าแล้วที่เราเรียนแบบธรรมชาติเราจะให้อาหารเขาแบบไหน
ครับ
เขากินแต่น้ำอย่างเดียวนะคะเขากินแต่น้ำอย่างเดียวแต่บังเอิญว่า
อืม
ของเราเนี่ยเรามีน้ำอ้อยนะคะมีน้ำอ้อยธรรมชาติมีไซรัปอ้อยเราก็เลยเติมน้ำอ้อยนิดหนึ่งพบว่าการไข่ของเขาดกเพิ่มขึ้นนะคะ
เออ อ๋อถ้ามีน้ำอ้อยมีความหวานขึ้นไปเขาจะเพิ่มจำนวนไข่ได้เยอะขึ้นนะครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่จากที่เราเคยให้น้ำธรรมดา เขาก็ไข่ปกตินะคะแต่ว่าการไข่เขาก็จะไม่ดกเหมือนเขาได้กินน้ำหวานบ้างอย่างนี้ค่ะประมาณนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อถ้ามีน้ำหวานเขาจะดกขึ้นเพิ่มขึ้นนะ
ใช่แล้วก็สิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ
ครับ
สิ่งที่ต้องดูแลเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของ
อือฮึ
มดแดงนะคะโดยเฉพาะมดแดงไข่ของเราเนี่ยถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะกัด
มดแดง
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ตายหมดเลยใช่ค่ะตายหมดเลย
อ๋อตายหมดเลยอ๋ออ๋ออ๋อโอเคนะ
ตัวนี้คือข้อพึงระวังนิดเดียวเอง
ครับ แม่แล้วทำไมมันเกลื่อนอยู่ที่พื้นนะครับ
ตัวข้างล่างนี้คือหลังจากที่เขาไข่แล้วประมาณ 2-3 วันเขาก็ตายค่ะ
อ๋อจะโอ้เสร็จแล้วเขา
ใช่ค่ะ
ก็จะไม่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะเป็นวัฏจักรของเขาคือเขาจะมีอายุแค่45วันเท่านั้น
อ๋อ ตั้งแต่เป็นไข่ขึ้นมาจนเป็นแม่บินแล้วก็ไข่ออกมาแล้วเขาก็จะอ๋อครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะอายุเขาแค่มีอายุแค่45วันแค่นั้น
ครับผม
นะคะ
แม่ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยากจะศึกษาเพิ่มเติมต้องทำไงบ้างครับ
ถ้าปรึกษาอยากศึกษาเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อทาง Facebook ทาง LINE หรือช่อง DEN COOL CHANNEL ก็ได้ค่ะ
อ๋อฮะก็ดูในคลิปดูใน YouTube
แล้วก็ ใช่ดูในคลิปอย่างนี้หรือไม่ก็ เชิญที่ศูนย์เรียนรู้นะคะที่ บ้านหนองหินตำบลดู่อำเภอปรางกู่ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
อ๋อ ครับครับเดี๋ยวแม่บอกเบอร์โทรไว้มั่งนะครับผมเผื่อเขา
ค่ะ 080นะคะ 193 9085ค่ะ
ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว เราจบกันแค่นี้ก็นะแม่เนาะ
ค่ะ
เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ตามดูในช่อง DEN COOL CHANNEL หรือเพจของแม่แรมนะครับแล้วก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรถ้าจะมาดูสถานที่จริงถ้าอยู่ใกล้ๆนะครับผมสำหรับวันนี้แม่แรมกับ ของช่องน้าเด่นก็ขอสวัสดีไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ